ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ในซอยหมู่บ้านดีๆนะครับ อยู่ที่อำเภออุทัยนะครับ ก็จะมาตามเส้นทางแยกอุทัยนะครับ ผ่านหน้าโรจนะ2มานะครับ แล้วก็เราก็จะเจอตลาดนัดซึ่งจะอยู่ด้านหน้าซอยนี้นะครับแต่ผมขับรถเข้ามาในหมู่บ้านดีๆนะเพื่อมาทานข้าวร้านหนึ่งนะ คือร้านนี้ครับร้าน แซบสุดซอยนะครับคำว่าสุดซอยหมายความว่าอยู่เกือบถึงสุดซอยแล้วนะครับ ก็จะเป็นร้านสุดท้ายที่เป็นร้านอาหารตามสั่งตรงนี้ นะก็จะปิดท้ายซอยด้วยหอพัก ส่วนพื้นที่จอดรถนะเยอะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของ ทางหมู่บ้าน ส่วน ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดานะครับ แต่ ที่ไม่ธรรมดานะครับก็คือว่า จะมีอาหารอยู่หลากหลายเมนูนะครับ จะไม่เหมือนร้านอื่นๆนะครับ เช่นอันนี้ เป็น เมนูนะตัวอย่างภาพเมนูนะครับ ก็จะมีเมนูหลาย ๆ อย่าง นี่ครับ ก็จะเป็นชื่อเมนูเยอะแยะเลยนะครับ มีส้มตำถาดนะครับ มีไอ้พวก อาหารอีสานครับ ลวกจิ้ม ลาบ นะครับ ตับหวานอะไรเงี้ยครับ มีอาหารตามสั่งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับ ไม่ได้แพงมากนะ ก็อยู่ที่ราวๆจานละ 50 บาท ในส่วนของที่เป็นอาหารพิเศษพวก อาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับอย่างมากก็ 60 บาทนะนอกจากว่าเป็นเมี่ยงปลาเนี่ยก็จะ260 บาทก็จะแพงขึ้นมาหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านก็มีโต๊ะนั่งไม่กี่ตัวนะ แต่ก็มี คนมาเข้ามารับประทานอาหารกัน เรื่อยๆนะครับ ความพิเศษที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ คือไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ธรรมดาธรรมดาร้านอาหารตามสั่งธรรมดานะครับ แต่เมนูอาหารมันค่อนข้างเยอะ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่ามีหลายอย่างและที่สำคัญก็ราคาไม่แพงนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามาสั่งอะไรแล้วมีให้ทานนะครับ เช่นหลาย ๆ ร้านที่ผมทานมานะ เช่นผมต้องการทานผัดกะเพรา หมูกรอบเงี้ยบอกว่า กะเพราหมูกรอบหมดแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมีปัญหาหลาย ๆ ร้านมากนะ เป็นการเตรียมวัตถุดิบที่ไม่เพียงพอนะครับ แต่ร้านนี้ผมมาเนี่ยไม่เคยผิดหวังอยากทานอะไรก็ได้ทานอันนั้นเลย วันนี้ผมก็จะสั่งเป็น กะเพราหมูกรอบนะครับ ไข่ดาวแล้วก็ เมนูที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเป็น ต้มกระดูกอ่อนนะครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะเมนูนี้ค่อนข้างอร่อยนะ ที่จริงแล้วมีหลายอย่างนะครับ ก็ลองมา ชิมกันได้ ก็เป็นร้านที่ หลายๆคนมานะครับ เพราะว่าแถวๆโรงงาน ในโรจนะนะครับ ก็จะมาทานกันที่นี่แล้วมันดูง่ายดี นะราคาไม่แพงแล้วก็ผ่านมาง่ายๆแถวๆตลาดดีๆนะครับ ตลาดดีๆจังหวัดอยุธยา ครับนี่นะครับ ผมสั่งเป็น ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบนะ ครับ จานนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะราคา
40 บาท
40 บาท
ไข่ดาว 35
มีไข่ดาวอีกใช่ไหมเป็น 40 ใช่ไหม
ครับมีไข่ดาว 40 บาท
นี่จานนี้40 บาทนะถ้าเกิดว่า มีผัดกะเพราเฉยๆอย่างเดียวเนี่ย35 บาท เนี่ยก็ดูสวยงามจานใหญ่ด้วยนะ ได้ไข่ดาวลูกหนึ่งส่วนอันนี้เป็น ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูครับ นี่ครับ นี่ชามนี้50 บาทเนาะ50 บาทนะครับเนี่ย ก็ได้เยอะด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าจะมีใบกะเพราเนี่ยทำให้เกิดเพิ่มความร้อนแรงฮะ ความเผ็ดร้อน แซ่บแซ่บจริงๆครับ ใครชอบรสเปรี้ยวเนี่ยแนะนำเลยนะสุดแล้ววันนี้นะครับผมจะทานอาหารทั้งหมดราคาอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะ100 บาทได้2อย่างเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ คือเวลาผมไปทานอาหารร้านไหนถ้าเกิดไปสายๆหน่อยนะ กะเพราหมูกรอบเนี่ยหมดก่อนเลย แต่ร้านนี้ไม่เคยผิดหวังนะเพราะว่าเขาเตรียมวัตถุดิบไว้เพียงพออ่ะผมชอบตรงนี้นะ ส่วนรสชาติเนี่ยผมก็ว่าโอเคนะครับสำหรับต้มแซ่บตัวนี้นะแล้วที่มีต้มยำอะไรนี้ก็อร่อย แต่ผัดกะเพราเนี่ยผมการันตีเลยว่าอร่อยจริงนะลองมาที่ร้านนี้ดูนะครับแซบสุดซอยนะครับติดกับโรจนะ2โรจนะ2โรจนะ3ก็มาทานกันได้ครับ เดี๋ยวผมชิมนะครับ ครับอร่อยจริงครับไม่ผิดหวัง มาชิมบ่อยครับเพราะว่าบ้านผมอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ นะกระดูกอ่อนครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทานไปเรื่อยนะครับ การเดินทางมาก็ไม่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอยู่ใน หมู่บ้านดีๆครับหมู่บ้านดีๆแลนด์นะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภออุทัยนะครับก็มาทางเส้นทาง มาทางวัด ตโนดเตี้ยนะครับหรือ วัดสแกนะครับก็จะผ่านมาแล้วก็จะเห็นตลาดนัดใหญ่ๆด้านขวามือนะครับคือตลาดนัดดีๆแต่ให้เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับก็มาเกือบสุดซอยก็จะเห็นร้านนี้ตั้งอยู่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ